สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
หวังว่าน้องคงบ่มี
วันนี้ออกงานครับเครื่องเสียงเรานะครับ วันนี้
มักเจ้าหลาย
เครื่องเสียงชุดเล็กๆนะฮะ
ฮู้บ่
เป็นงานกีฬาสี YouTube นะฮะที่กกอกนะครับ
หลงฮักเจ้าแล้วฮู้
กับผลงานเพลง
บ่น้องหลาคำแพง
หลงฮักเจ้าแล้วนะครับนะฝากด้วยแล้วกันเด้อทุกคนเด้อ
หลง มักผู้สาวแก้มแดงคนงาม
พิมพ์ไปใน YouTube ได้เลยนะครับว่า
นคร
ชื่อเพลงหลงฮักเจ้าแล้วครับวันนี้ก็ปล่อยเป็นวันแรกนะครับฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครั้งแรกที่เห็นเจ้านั้นเป็นตาอ่อนซอนคงได้เป็นเคยนคร
จากทีมงาน โบมีอนาคต <laughs> ฝากด้วยนะครับ
ถ้าเอาละชอ นั้นเปิดใจ
มิกเราก็เล็กๆพอดีลองคาราโอเกะ
SOPR และโยผู้สาวนครเป็นตาอ่อนซ้อนมาคือนาหักเธอหลักนะมีคนแข่งขันมีแฟนออกไปเจ้าของหัวใจนะโดยไอคนนี้หน้าตาบดีแต่ว่าฮักจริงนะต้องสนว่าละไอสิบ่ใช่ไอคนเอ
มอง หวังว่าน้องคงบ่มี
โอ้เครื่องปั่นแล้วก็ได้นะ
ย้อนหลง
เปิดดังได้เครื่องปั่น
มักเจ้าหลายฮู
ได้เครื่องปั่นมันประหยัดไฟ
้บ่
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
หลงฮักเจ้าแล้วฮู้บ่น้องหลาคำแพงหลงมักผู้สาวแก้ม
อยู่สีแดงแต่ต้องทำกระโปรงให้สีเขียว มันเป็นยังไง ถามแน่
กดไลค์ให้
แดง คนงามแห่งเมืองนคร
กดไลค์ให้
ครั้งแรกที่เห็นเจ้า
อันนี้ก็เป็นสนามแข่ง
นั้นเป็นตาอ่อนซอนคงได้เป็นเคยนคร ถ้าอรชร นั้นเปิดใจ
เกยร้องเพลงเอาเพลงมา เอาเพลงเกยก็ได้ เอาโทรศัพท์เสียบเลยเด้อ โอ้เอ้ยผมมีอันนี้เนาะตัวก้นมันนี่เนาะอันบ่ ซื้อมาเลยยัง
เออมันบ่มี
บ่ซื้ออ๋อ
เออเอ่ยซื้อมามันบ่ได้เดี๋ยวเอ่ยใส่โตไปเบิ่งให้อยู่
บ่
ว่ามันต้องใส่แบบใดมันจะสิแปลงเสียงได้
ต้องไปในศูนย์อันนี้
หลงฮักเจ้าแล้วฮู้บ่น้องหลาคำแพง
ศูนย์นั่น ศูนย์ไอศูนย์อันซัมซุง
แม่น
หลง
ตรงศูนย์มัน
มักผู้สาวแก้มแดงคนงามแห่งเมืองนคร
พูดได้บ่บ่ได้
ครั้งแรกที่เห็นเจ้านั้นเป็นตา
พูดโทรไปได้ เดี๋ยวไว้ซื้อนะมา อ่ะพี่อันนี้
ตอนคงได้เป็นเคย
น้ำมัน
นค
เผื่อพรุ่งนี้
ร
เต็มเลย
ถ้าอรชร นั้นเปิดใจ
นะครับเบียร์ทำด้วยความชอบแล้วกันชอบในเครื่องเสียง ถ้าหลังคาสั้นนะ อัดแน่นมาเลย โอ้ <laughs> จะไปรู้ว่ะแม่ เพราะมันทั้งกระสีมันน่ะซื้อๆ แมน เออ ไม่ต้องเสือไปวางข้างบน เสือหนักๆ โอ้อยู่อยู่ ต้องเอาหนักๆไปวางทับข้างบนโอ้มอยู่ดอก ดูนะ <laughs> โอ้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ